อีกหนึ่งปืนเลยนะครับ ที่ผมมองว่าโดน nerf แน่ๆนะครับ ไม่ช้าก็เร็วนะครับ นั่นก็คือปืน aek นั่นเองนะครับผม ปืนนี้นะครับเป็นปืน Burst Fire นะครับผม แล้วยิ่งถ้าเราใส่ Rapid Fire ไปด้วยนะบอกเลยเป็นปืนที่โคตรโกงนะครับ เพราะระยะใกล้ระยะกลางเนี่ย คือมันยิง สาม นัด ก็คือยิง burst เดียวตายนะครับ ก็คือถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยยังไงก็ตายนะครับผม ถ้าเรายิงแบบเอาให้มันแค่โดนนะนะ ฉะนั้นผมว่าปืนนี้แม่งโคตรโกงและ โอ พี นะครับ แล้วก็เป็นปืนที่เหล่า Sweaty เนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยใช้กันอยู่เยอะมากเลยนะครับผม aek เก้าเจ็ดสาม นะครับ มาเรามาลองยิงกันดูเดี๋ยว นี่นะ ถ้าเรายิงระยะนี้นะ burst เดียวตาย แล้วถ้าเราใส่ Rapid Fire นะ คือบอกเลยว่าโกงมากๆนะครับ ถ้าเรากดค้าง คือเกมเนี้ย Burst Fire มันสามารถกดค้างได้ นี่นะครับ นี่คือ recoil ของมันนะครับ แล้วยิงเร็วมาก แล้วดูดิ นี่ผมไม่ได้คุม recoil นะ ถ้าถ้าผมแค่คุมนิดเดียวมันก็นิ่งแล้วอะเป็นเลเซอร์อะแล้วระยะใกล้นัดหนึ่ง burst ตาย ระยะกลางหนึ่ง burst ตาย ระยะไกล ห้าสิบ เมตร อ่ะสอง burst ตาย อ่ะผมว่าถ้ามันจะ nerf เนี่ย มันน่าจะ nerf ในเรื่องของ burst delay นะครับผม อ่ะแต่ว่าตอนนี้ก็แนะนำให้ใช้กันก่อนนะ อันนี้คือของแต่งที่ผมใช้นะครับ กล้องแล้วแต่เลย ใช้ compensator นะครับผม ใช้ reinforced barrel ใช้ balance stock แล้วก็ rapid fire อันนี้ตัวสำคัญเลยนะครับผม ต่อให้ต่อให้ stat มันบอกว่าเอ่อมันจะลด damage range horizontal recoil bullet velocity vertical recoil blah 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 ก็ไม่ส่งผลเลยขนาดนั้นครับผมปืนมันก็ยังโกงอยู่วันยังค่ำนะครับ รีบใช้นะครับ รีบใช้ อ่านี่ก็จะเป็นปืน aek เก้าเจ็ดหนึ่ง in action นะครับ เห็นไหมว่าโกงขนาดไหนนี่ โอ้โห เดินซ้อนกันแบบนี้ก็เสร็จสิครับผม quad feed ไปเลยหรือเปล่าวะ <laughs> quad feed หรือ triple วะ triple ดิ เออ อ่าก็รอนะครับผม รอสตูออกมา นี่มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งอุ้ยชะเห็นปะ burst เดียวตาย โหจัดจัดพี่น้องครับ คือต่อให้เรา <laughs> โดนระเบิด คือต่อให้เรายิงยิงวืดอ่ะ คือพอเรามี Rapid Fire เราสามารถยิงต่อได้ทันทีเลย มันก็เหมือนเป็นแบบ คล้ายๆกับปืนปืนกลดีๆนี่เองอ่ะผมว่านะในฐานะที่ผมก็เองก็ใช้เหมือนกันนะ แล้วก็ในฐานะที่แบบมองเป็นกลางในเรื่องของความ balance นะ คืออาจจะต้องลดเอ่อ burst delay ของ ไม่ใช่ลด burst delay ต้องเป็นเพิ่ม burst delay ของ rapid fire ซึ่งอันนี้ผมมองว่าเป็นจุดที่สำคัญมาก burst delay มันทำให้เรายิงได้ต่อเนื่องอะไรเงี้ย อืม คือตอนที่มันไม่มี rapid fire อ่ะ มันก็มันก็ค่อนข้างที่จะ โอเค โอ พี อยู่ในระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าสมมติว่าศัตรูมันใส่ เอส เอ็ม จี แล้ววิ่งใส่เข้าหาเนี่ย วิ่งพื้นลื่นสไลด์มาเลยอย่างเงี้ย เออ อันเนี้ย อ่ะ มันก็อาจจะแบบสู้ลำบากหน่อย เราก็จะต้องทำการรักษาระยะระหว่างเรากับศัตรูนะครับ ถ้าเราใช้ปืน aek เนี่ย อืม แต่พอณปัจจุบันเนี่ยคือแม่งได้ทุกสถานการณ์เลย ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าผมเห็นศัตรูใช้ aek เนี่ย คือรู้ได้เลยว่าแม่งอาจจะเป็นสเวต แล้วก็จริงๆด้วย หลายๆตาที่ผมเจอเนี่ยก็คือบาง บางตานี่หนักเลยนะ คือไปเจอพวกญี่ปุ่นน่ะ คือแบบแคมป์วางกับดัก วางกับดักไม่พอ พี่แกยัดแบบเนี่ย aek แล้วก็นั่งแคมป์แบบเป็นเกมที่น่าเบื่อมากๆอะ แล้วบวกกับ เอส วี เอ็ม เอ็ม อืม ช่วงนี้ผมก็โดน เอส วี เอ็ม เอ็ม เล่นหนักมาก มีวันหนึ่งผมหาเซิร์ฟไม่เจอเซิร์ฟสิงคโปร์เลย เจอแต่เซิร์ฟฮ่องกง จนสุดท้ายผมต้องให้เพื่อนหาห้องให้อะถึงจะแบบเจออะ คือ เอส วี เอ็ม เอ็ม นะ เดี๋ยว เดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกไปอีกทีนะครับ ซึ่งมันก็เป็นปกติอยู่แล้วว่า เอส วี เอ็ม เอ็ม นะ สามเดือนแรกเนี่ยทำใจไว้เลยมันตึงแน่นอน เพราะว่า เอส วี เอ็ม เอ็ม มัน base จาก เอ่อ player base population ในโซนนั้นๆ ณ ขนาดนั้นนะครับผม เนี่ยดูดิ โอ้โห ตึงเกิน เนี่ยคือแบบ peek ออกไปยิงหนึ่งนัด แล้วก็กลับมากลับออกมา ไม่ต้องใส่ เอ็กซ์ เท็น Max เลยอะในส่วนของของแต่งที่ผมแนะนำไปนะครับ ก็เอาเป็นว่าเป็น เป็นแบบแนวทางเบื้องต้นแล้วกัน ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมไม่มีไอเดียไม่รู้ว่าจะแต่งอะไรก็แต่งตามผมไปก่อน แล้วค่อยปรับทีหลัง เพราะอันนี้ผมก็เอามาจากเพื่อนใช่ไหม แล้วผมก็ปรับให้มันเหมาะกับตัวเองนะครับ สไตล์การเล่นนะครับ อย่างที่ผมบอกทุกคลิปเลยนะครับ ผมจะเล่นแบบ defensive ผมจะพยายามไม่พยายามวิ่งเข้าไปหาศัตรูนะครับ ถ้าไม่จำเป็น ถ้าผมไม่มั่นใจจริงๆ ปืนนี้นะครับก็ปลดล็อกในเลเวล ถ้าผมจำไม่ผิดเลเวล สามสิบห้า ปลดล็อกในตอนเลเวล สามสิบห้า แล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมรียศใหม่เนี่ย ก็อาจจะแนะนำให้ทำการ ใช้ unlock token นะครับ ปลดล็อกปืนนี้ซะ จะได้ไม่ต้องมานั่งรอเล่นจนเลเวล สามสิบห้า แล้วค่อยได้มาใช้นะครับ ส่วนตัวผมผมไม่ได้รีบมาก ผมก็เล่นปืนอื่นไป แล้วพอ สามสิบห้า มันก็ค่อยกลับมาใช้นะครับ จนตอนตอนนี้ก็ใกล้จะทองแล้วนะครับสำหรับปืน aek ปืนนี้นะครับผม ปืนสุด โอ พี ผมมีความรู้สึกว่าโดน nerf แน่นอน ไม่รู้ว่ามันจะมี patch มาหรือเปล่าในอีก สอง วันเนี่ยคือวันที่ สิบห้า November สิบห้า พฤศจิกาเนี่ย ผมไม่รู้มันจะมี patch เปิดมาอีกหรือเปล่านะ อาจจะมี มีความเป็นไปได้ว่ามันจะมี แล้วถ้ามีเนี่ยผมว่าแม่ง nerf แน่นอนครับผมคุณผู้ชม อืม เผลอๆเนี่ยผมทำวิดีโอเสร็จเนี่ย ตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวเองเริ่มแบบเป็นอาถรรพ์ละ ทำปืนวิดีโอปืนไหนแม่งโดน nerf หมดเลย ใดๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มาชมวิดีโอนี้หลังจากที่โดน nerf เรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ปืนนี้ต่อให้ไม่มี Rapid Fire นะครับ ก็ยังเป็นปืนที่ดีอยู่ แต่ว่าคุณอาจจะต้องเล่นระวัดระวังนิดนึง คุณพยายามอย่าวิ่งเข้าไปลุยแบบเป็นสายลุยเป็น เอส เอ็ม จี อะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ ปืนนี้ character ไม่ได้ถูกออกแบบมาแบบนั้นนะครับณตอนนี้มันอาจจะ โอ พี นิดนึง สามารถที่จะทำได้อยู่นะตอนนี้แต่ว่าถ้าสมมติว่าหลัง patch หลังอัปเดตแล้วเนี่ยเออซึ่งซึ่งผมยังไม่ยืนยันนะ ณ ตอนนี้ผมยังไม่รู้อนาคตนะว่ามันจะโดนหรือเปล่า แต่ผมว่ามีความเป็นไปได้สูงมากว่ามันจะโดน ถ้าโดนนะครับ ปืนนี้ก็เอาไปใช้ในพวกด่านไกลๆ ด่านสกัดอะไรเงี้ย ด่านดาวเทียม ด่าน Red Red Flag ชื่ออะไรวะ Red ไอ้ด่านที่คนไม่ชอบกันอะด่านใหญ่ๆอะไรเงี้ยคือผมว่าก็โอเคนะหรือด่าน Nuketown ที่โดน nuke ไปแล้วเงี้ยอ่าก็โอเคอยู่ก็ถือว่าโอเค เพราะว่า damage อะไรพวกนี้คือมันยังถ้าเขาไม่ได้แก้นะ มันก็ยังโอเคอยู่นะครับ ถ้าสมมติว่าคุณยิงแม่นคุณยิงโดนจังๆเลยสามนัด burst หนึ่งปักปักตาย อันนี้ยังตายอยู่นะครับ ก็ต้องก็ต้องแบบต้องแม่นขึ้นแหละหลัง nerf นะครับ ฉะนั้นผมมองว่าหลัง nerf เนี่ยปืนนี้มันไม่ใช่ปืนที่เป็นปืนขยะแน่นอนเป็นปืนที่แบบแย่อะไรขนาดนั้นนะครับก็ยังใช้ได้อยู่ ปืนที่ผมมองว่าแย่ที่สุดนะในความคิดของผมนะในความเห็นส่วนตัวผมตอนนี้นะคือปืนแทนโทแทนโทแทนโทอะไรเนี่ยมันยิงช้าชิบหายแล้วแบบ damage ก็น้อยด้วยความที่มันเป็น เอส เอ็ม จี เนาะเออนั่นแหละปืนเนี่ยเป็นปืนที่ผมทรมานมากๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ได้ทองแล้วก็ก็โอเคนะครับพอยังชั่วหน่อยเนาะอืมแล้วก็ไอ้ quest เนี่ยไอ้ปืน เอช อี เนี่ยผมไม่ไม่อยากจะพูดชื่อไทยเลย ปืน ฮี หนึ่งเนี่ย <laughs> ปืนเนี่ยผมโคตรเกลียดเลยกำลังพยายามเก็บทองนะอันนี้ขอบ่นนอกรอบนิดนึงนะครับผมนอกจาก aek นะผมพยายามใช้ปืนนี้ แล้วคือปืนเนี้ยการที่จะได้ทองเนี่ยไอ้ปืน Rocket Launcher ที่มันไม่ล็อกให้อะคือคุณจะต้องทำการยิงเอ่อ Kill Streak หรือ Score Streak ก็คือพวก Counter ยู เอ วี ยู เอ วี อะไรเงี้ยที่มันอยู่บนฟ้าเออแล้วคิดดูดิสภาพตอนตอนนี้ผมยังทำไม่เสร็จเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิป A เอ่อคลิป aek แปดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเราก็จะมาแชร์ให้ฟังนะว่าปืนมัน โอ พี นะสำหรับใครที่พยายามหาปืน meta หรือปืนเอ่อ โอ พี อยู่ณตอนนี้นะครับ ก่อน patch เนี่ย ก่อนซีซั่นหนึ่งเนี่ย คุณยังสามารถเล่นได้อยู่นะครับแล้วปืนก็ยังมีความ โอ พี อยู่นะครับผมก็แนะนำให้ลองเอามาใช้กันดูนะครับ ปืนดีแน่นอน อย่าคิดว่ามันเป็น burst แล้วมันจะกากนะ ดีมากๆ โอเคครับสำหรับวันนี้คลิปก็มีประมาณนี้ครับผมถ้ากดถ้าใช่ถ้าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ อาร์ ที เจ เอ็กซ์ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ